สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับนักเตะกองกลางตัวรับนะครับ หรือว่าตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับทุกคนก็ผมจะมาแนะนำนะทุกคนพอดีว่าผมเห็นว่าราคานักเตะเนี่ยในตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะทยอยลงมาเรื่อยๆนะทุกคนผมก็มองว่าบางตัวนะครับ เมื่อตอนที่ยังไม่มีกิจ ที โอ ที เอส เข้ามาเนี่ยบางตัวเนี่ยสำหรับคนที่มีงบไม่เยอะเนี่ยไม่สามารถซื้อตัวพวกนี้ได้เลยนะครับ แต่พอมันมีกิจกิจ ที โอ ที เอส เข้ามาเนี่ยทำให้ราคานักเตะเนี่ยลงมาเรื่อยๆเลยนะทุกคน แต่ว่าแต่ว่ามันลงมาค่อนข้างเยอะนะทุกคนผมก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำนะครับตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะทุกคนก็คือมันจะมีตั้งแต่งบที่แบบว่าไม่เยอะมากกลางๆก็ไปถึงค่อนถามว่าแพงไหมผมมองว่ามันไม่มันไม่ได้แพงนะครับทุกคนแต่ว่ามันก็จะอยู่ตามงบของแต่ละคนนะครับว่ามีงบเท่าไหร่นะทุกคนก็ผมก็จะทำรวมๆนะเพราะว่าราคานักเตะเนี่ยก็จะปนๆกันไปก็จะมีแพงบ้างมีถูกบ้างนะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับทุกคนอันดับที่สิบนะครับผมก็ให้เป็นตัวของโตนาลี่นะครับทุกคนเป็นผู้เล่นนะครับทีมนิวคาสเซิลนะทุกคนผมมองว่าตัวเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้แพงนะครับก็ประมาณ สี่ห้าร้อย เอ็ม แต่ก่อนแต่ว่าก่อนที่มันจะ สี่ห้าร้อย เอ็ม เนี่ยแต่ก่อนอ่ะมันประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับแต่ก่อนก็ราคาค่อนข้างแพงนะทุกคนสำหรับสายฟรีที่มีเงิน M ไม่ค่อยเยอะก็อาจจะไม่สามารถซื้อตัวนี้ได้แต่ผมมองว่าเนี่ยราคานักเตะเนี่ยมันลงมาแล้วนะครับทุกคนตัวนี้ยังเก่งอยู่นะครับก็ยังสามารถต้องใช้คำว่าใช้ได้แล้วกันนะทุกคนก็ผมไม่ค่อยอยากจะ confirm เท่าไหร่นะทุกคนแต่ผมมองว่าตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะครับเพราะว่า โอ วี อาร์ ก็ดีด้วยนะครับทุกคนได้หนึ่งร้อยสี่นะเมส้มก็เป็นหนึ่งร้อยเก้านะครับทุกคนตัวนี้นะครับก็เรื่องของ stat เนี่ยก็ได้มาหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็การส่งบอลหนึ่งร้อยเจ็ดการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่นะครับการตั้งรับเนี่ยหนึ่งร้อยสองแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยเก้าสิบแปดนะครับตัวนี้เรื่องของพลังงานเนี่ยได้มาที่สี่ดาวครึ่งนะครับแล้วก็ท่า skill เนี่ยสามดาวนะครับค่าพลังงานด้านในตัวนี้ผมมองเป็นการตั้งรับซะมากกว่านะครับแล้วก็การ tackle นะทุกคนผมมองว่าเป็นตัวที่ตัวหนึ่งที่ดีเลยนะครับ เอ ไอ ก็ไม่ได้แย่นะครับทุกคนเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยก็จะมีนะครับเน้น tackle นะครับทุกคนแล้วก็ส่งลูกไกลแล้วก็ playmaker นะครับตัวนี้สามารถเล่นสามารถเล่นได้ทั้ง melee แล้วก็ head to head เลยนะครับตัวนี้ work rate เนี่ยเป็นปานกลางสูงนะครับสำหรับโตนาลี่นะครับทุกคนเสียของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณร้อยกว่า M นะทุกคนประมาณร้อยหกสิบผมมองว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ผมมองว่าน่าจะซื้อกันได้นะครับทุกคนสำหรับใครที่มีงบไม่เยอะจริงๆนะครับ ก็อยากได้ ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่งที่ ดีๆเก่งๆมาเล่นนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ อันดับที่เก้านะครับ ผมให้เป็นตัวของแฟรงค์ไลกาดนะครับทุกคนสำหรับ ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันดับที่เก้านะทุกคนที่ผมให้เนี่ยผมมองว่าตัวนี้ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ยังพอเล่นได้นะครับ ก็ไม่ได้แย่ เป็นตัวหนึ่งที่ stat เนี่ยไม่ได้แย่นะครับ เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็โอเคด้วยซ้ำนะครับ ก็ฝีเท้าเนี่ยได้มาที่หนึ่งร้อยสองนะครับ แล้วก็การส่งบอลเนี่ยส่งดีนะครับ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็เรื่องการเลี้ยงบอลเนี่ยหนึ่งร้อยสอง การตั้งรับหนึ่งร้อยสิบนะครับ แล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ด ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอึดนะครับ ทุกคน แล้วก็พลังงานเนี่ยได้มาที่ห้าดาวเลยนะครับ ค่า skill เนี่ยสี่ดาวนะครับ ค่าพลังงานด้านในนะครับ ผมก็จะมองเป็นการตั้งรับแล้วก็การประกบนะครับ แล้วก็การ tackle เนี่ยผมว่าตัวนี้ดีเลยนะครับ เพราะว่า tackle เนี่ยแบบได้มาตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบนะทุกคน แล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดเลยไม่ได้แย่นะครับ ความแข็งแรงเนี่ยมีแน่นอนนะครับ ตัวนี้ คุณสมบัติเนี่ยก็จะมียิงไซก้อยอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เรื่องของ work rate เนี่ยเป็นปานกลางปานกลางครับสำหรับแฟรงค์ไลการ์ดนะครับทุกคน ค่าเสียหายของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบกว่า เอ็ม ทุกคน ผมมองว่าตัวนี้ ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ยังพอเล่นได้นะครับทุกคน อันดับที่แปดนะครับ ผมให้เป็นตัวของ มาเกเลเล่นะครับทุกคน ตัวนี้เลย ทำไมผมถึงให้ เพราะว่าเรื่องของราคาเนี่ยเขาก็ลงมา จากแปดร้อยแต่ก่อนก็พันกว่านะทุกคน ก็ลงมาแปดร้อยแล้วก็ลงมาสามร้อยกว่าเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเรื่องของ ราคาเนี่ยมันลงมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับสำหรับ อ่ามาเกเลเล่นะครับทุกคน เรื่องของ เอ ไอ เนี่ยก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้เลยนะครับสำหรับ มาเกเลเล่นะครับ ฝีเท้าเนี่ยได้มาที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่ การตั้งรับหนึ่งร้อยสิบ และสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ผมมองว่าสไตล์เนี่ยคล้ายๆกับอ่า ลามิเนสนะครับทุกคน ผมมองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของค่าพลังด้านในเนี่ยตัวนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าแจ่มนะครับ การ tackle เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสามเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของความแข็งแรง ความก้าวร้าวเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับ แล้วก็ ชอบไล่หวดนะครับทุกคน ไล่สกัดบอลไล่อะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ พลังงานเนี่ยได้มาที่สี่ดาวครึ่งนะครับ แล้วก็ถ้า skill เนี่ยสามดาวเลย คุณสมบัติเนี่ยก็จะมีเน้น tackle นะครับ ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ work rate เนี่ย เยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นต่ำสูงนะครับ ค่าเสียหายเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่า เอ็ม นะ ทุกคนก็มาลองดูกันนะ ผมมองว่า เป็นตัวหนึ่งเลยที่ ยังเล่นได้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับ ทุกคนลองดูนะครับ อันดับที่เจ็ดนะครับ ผมก็ให้เป็นตัวของคาซิมิโร่นะครับ ทุกคนเป็น กองกลางตัวรับของเรานะครับ ชาวแมนยูนะครับ ทุกคนก็ตัวนี้ถามว่ายังเล่นได้ไหมเล่นได้นะ ทุกคนก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าเรื่องของท่า skill เนี่ยได้มาแค่สองดาวนะครับ แล้วก็เรื่องของ ค่าพลังงานเนี่ยได้มาที่ สี่ ดาวนะครับ ตัวนี้ฝีเท้า ร้อยหนึ่ง นะทุกคน แล้วก็การเลี้ยงบอล ร้อยหนึ่ง การตั้งรับ ร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายเนี่ย ร้อยสิบห้า นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สูง ร้อยแปดสิบห้า นะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ย แปดสิบสี่ ค่อนข้างที่จะตัวประมาณใหญ่ๆนะครับ อาจจะไม่ใหญ่มากนะทุกคน แต่ว่า ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ โอเคนะครับ แล้วก็เรื่องของค่าพลังงานด้านในตัวนี้ก็ ความแข็งแรงเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ได้มาที่ ร้อยยี่สิบสอง นะทุกคน แล้วก็ความก้าวร้าวเนี่ย ร้อยยี่สิบหก เลย ถือว่ากดดันได้ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของการตั้งรับเนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ ตัวนี้เล่นได้เลย ส่วนเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยก็จะมีฟรีคิกทรงพลังนะครับ เน้นแท็กเกิลส่งลูกไกลนะครับ แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับคาเซมิโร่นะครับ work rate เป็นปานกลางสูงนะครับ ตัวนี้ ค่าเสียของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ เอ็ม นะ ทุกคนลองดักกันดูนะ ผมมองว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่ เล่นได้นะทุกคน เพราะว่าราคาเนี่ยก็ลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็ ถ้าหากว่าใครมีงบประมาณนี้นะครับ ก็มาลองดูกันนะครับ อันดับที่หกนะครับ ผมก็ให้เป็นตัวของเปอร์ตีนะครับ ทำไมถึงให้เป็นเปอร์ตีนะครับ ผมมองว่าได้เรื่องของ โอ วี อาร์ ด้วยนะครับ ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ทุกคน ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นกองกลางตัวรับ ที่ ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยนะครับ เป็นตัวที่เก่งนะครับ ทุกคนสำหรับเปอร์ตีนะครับ ฝีเท้าเนี่ยให้มาที่ ร้อยสี่ นะครับ การยิง เก้าสิบเอ็ด การส่งบอล เก้าสิบเจ็ด นะครับ การเลี้ยงบอล ร้อยสาม การตั้งรับ ร้อยสิบ สภาพร่างกาย ร้อยสิบเอ็ด นะครับ พลังงานนะครับ ห้า ดาวเลยนะครับ แล้วก็เรื่องท่า skill เนี่ย สาม ดาวนะ ค่าพลังงานด้านในนะครับ เรื่องของ การตั้งรับเนี่ย การประกบเนี่ยก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็การ tackle เนี่ย ร้อยยี่สิบ นะครับ ถือว่าเยอะมาก การส่งบอล การเลี้ยงบอลเนี่ยก็อยู่ในขั้นที่โอเคนะครับ ก็ยังเล่นได้นะครับ ในใน patch ปัจจุบันนะครับ ทุกคน ส่วนเรื่องคุณสมบัติเนี่ยก็จะมีเน้น tackle นะครับ แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกล work rate ตัวนี้เป็นสูงสูงนะครับสำหรับเปอร์ตี แล้วก็ราคาที่มาลงมานะครับ จาก พันหกร้อย ก็จะเหลือประมาณ ห้าร้อย กว่า เอ็ม นะ ทุกคนก็ลองดูนะครับ ก็เนี่ยมีคนขายอยู่นะครับ ลองดูกันนะครับ ทุกคน อันดับที่ห้านะครับ ผมก็ให้เป็นตัวของ ดี แคน ไลท์ นะครับ ทุกคน ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับได้ over มาด้วยนะครับ ก็คือ over ร้อยเจ็ด นะครับ ทุกคน เม็ดส้มก็เป็น ร้อยสิบสอง นะครับสำหรับ ดี แคน ไลท์ นะครับ ฝีเท้าเนี่ยให้มาที่ ร้อยเจ็ด นะครับ การส่งบอล ร้อยหนึ่ง นะครับ ทุกคน การเลี้ยงบอล ร้อยแปด การตั้งรับ ร้อยสิบสอง สภาพร่างกาย ร้อยสิบเอ็ด นะครับสำหรับเรื่องของพลังงานเนี่ยได้มาที่ ห้า ดาวเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็อัพกล้ามก็ได้นะทุกคน ถ้า skill เนี่ย สาม ดาวนะครับ ตัวนี้ เรื่องของค่าพลังงานด้านใน ผมมองว่าตัวนี้ก็ ดีเลยนะครับ การตั้งรับก็ดีนะครับ สภาพร่างกายเนี่ย ความก้าวร้าว ความแข็งแรงเนี่ย ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ ชนได้นะครับทุกคน ส่วนเรื่องของคุณสมบัติเนี่ยก็จะมีส่งลูกไกลนะครับ ยิงประตูจากที่ไกลนะครับ แล้วก็ work rate เนี่ยของ ดี แคน ไลท์ เนี่ยเป็นปานกลางสูงนะครับ ค่าเสียหายของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม นะทุกคนผมมองว่า ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับ หรือไม่ก็ ไปแลกกันได้นะครับสำหรับดีแคนไลท์นะครับทุกคนก็ลองดูนะครับว่าจะแลกหรือจะซื้อก็ได้นะครับ อันดับที่สี่นะครับผมก็ให้เป็นตัวของมิเชลเอสเซียงนะครับทุกคนตัวนี้เลยนะครับทำไมผมถึงให้เป็นเอสเซียงนะครับผมว่า มันเป็นตัวหนึ่งที่เก่งเลยนะครับ อ่า patch ก่อนก็เก่งนะครับทุกคนสำหรับเอสเซียง ก็ไม่ได้แย่นะครับ พอมา patch นี้ก็ถือว่ารับได้นะครับสำหรับเอสเซียงนะครับเรื่องของฝีเท้าเนี่ยได้มาที่หนึ่งร้อยสามนะครับ การยิงเก้าสิบเอ็ด การส่งบอลเก้าสิบเจ็ดนะครับการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยห้าการตั้งรับหนึ่งร้อยสิบหกและสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสิบสองนะครับตัวนี้พลังงานได้มาที่สี่ดาวครึ่งนะครับถ้า skill เนี่ยสี่ดาวเลยนะครับ เรื่องของค่าพลังงานด้านในนะครับเรื่องของการประกบ การ tackle นะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ stat ประมาณนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับเยี่ยมจริงๆนะครับ สภาพร่างกายนะครับได้มาที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับแล้วก็เรื่องของความแข็งแรงเนี่ยหนึ่งร้อยสิบแปดเลยนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับตัวนี้ คุณสมบัติเนี่ยก็จะมียิงประตูจากที่ไกลอย่างเดียวนะครับส่วนเรื่องของ work rate เนี่ยก็จะเป็นสูงสูงนะครับ ค่าเสียหายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกว่า เอ็ม นะทุกคน ลงมาจาก สามพัน นะเหลือเก้าร้อยอ่ะทุกคนดูดิตลาดมันค่อนข้างที่จะพังเลยนะครับ ก็ ลงมาขนาดนี้ก็ก็น่าจะลองดูนะครับทุกคนถ้ามีงบเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่น่าเอาไปเล่นในทีมนะครับ อันดับที่สามนะครับผมก็เป็นตัวของอังเดรียเปียโลนะทุกคนร่างนี้เลยนะครับเป็นร่างของผิดบีทนะครับทุกคนก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่เล่นเมเนเก่งนะครับแล้วก็ได้ทั้งเมเนได้ทั้ง head to head เลยนะครับเล่นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นตัวเล็กผมมองว่าสไตล์คล้ายๆลามิเลสอะทุกคนเพราะว่ามันตัวค่อนข้างเล็กนะครับสำหรับเปียโลนะครับทุกคนไล่บอลดีนะครับตัวนี้ ฝีเท้าเนี่ยได้มาที่หนึ่งร้อยสองนะครับการยิงหนึ่ง ร้อยสาม การยิงเก้าสิบสามนะครับแล้วก็การส่งบอลเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสามเลยนะครับถือว่าส่งบอลได้โคตรจะดีนะครับทุกคนตัวนี้ การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบสามนะครับการตั้งรับหนึ่งร้อยและสภาพร่างกายแปดสิบห้านะครับตัวนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายนะครับทุกคน ส่วนค่าพลังงานด้านในเนี่ยผมมองว่าตัวนี้เราอาจจะต้องอัพกล้ามกันหน่อยนะครับทุกคนเพื่อที่จะ พยายามให้มันอยู่ท้ายเกมนะครับหรือว่าวิ่งทั้งเกมนั่นแหละทุกคนเรื่องของการตั้งรับการประกบเนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าดีสักเท่าไหร่นะทุกคนแต่มันจะ ไปเหมาะกับการส่งบอลกับการเลี้ยงบอลเสียมากกว่านะครับตัวนี้สำหรับเปียโลนะครับทุกคน ส่วนเรื่องของคุณสมบัติเนี่ย ก็จะมีเหนือชั้นนะครับ ส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกลนะครับแล้วก็ playmaker นะครับตัวนี้เล่นเมเนได้นะครับทุกคนเก่งด้วยนะครับ เรื่องของ work rate เนี่ยก็จะเป็นปานกลางสูงนะครับสำหรับเปียโลนะครับทุกคน ส่วนเรื่องของค่าเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม นะทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันลงมาค่อนข้างเยอะนะทุกคนจากประมาณ สามพันสองร้อย เนี่ยลงมาเหลือประมาณ หนึ่งพัน ผมมองว่า มันเป็นตัวหนึ่งที่อ่าค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ แล้วก็ราคาที่เราจะต้องเสียไปเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ อันดับที่สองนะผมก็เป็นตัวของโรดี้นะทุกคนเป็นกิจของ ที วาย เลย ที โอ ที วาย นี่แหละทุกคน ผมมองว่ามันมันยังเป็นตัว ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่งเลยที่เก่งนะทุกคน แตกต่างจากตัวอื่น คือตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สูงนะครับ ถามว่าเร็วไหมผมมองว่ามันชนดีกว่า เราเอาเอาไว้ดักบอลชนซะมากกว่านะครับ ไม่เหมือนกับพวก รามิเลสหรือว่าเปอร์ตีอะไรเงี้ยตัวเล็กๆ วิ่งไล่ได้นะครับ ทุกคน ก็ตัวนี้นะครับฝีเท้าเนี่ยได้มาที่ ร้อยสาม นะครับ การยิง เก้าสิบสอง การส่งบอล ร้อยสิบสี่ การเลี้ยงบอล ร้อยแปด นะครับ การตั้งรับ ร้อยสิบสาม และสภาพร่างกาย ร้อยหนึ่ง นะครับ ตัวนี้พลังงานได้มาที่ ห้า ดาวเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของค่า skill เนี่ยได้มาที่ สาม ดาวนะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องของค่าพลังงานด้านในตัวนี้ผมมองว่า การเลี้ยงบอล การควบคุมบอลเนี่ยดีนะครับ แล้วก็การส่งใกล้ส่งไกลเนี่ยถือว่าใช้ได้เยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้การตั้งรับก็ไม่ได้แย่นะครับ ส่วนเรื่องของความแข็งแรงเนี่ยตัวนี้ก็เยี่ยมเหมือนกันนะครับสำหรับโรดี้นะครับตัวนี้เลย คุณสมบัติด้านในเนี่ยก็มีส่งลูกไกลนะครับ มีประตูจากที่ไกล playmaker นะครับ แล้วก็ work rate เนี่ยเป็นปานกลางสูงนะครับ work rate แบบนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับกองกลางตัวรับหรือว่าตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะทุกคนผมมองว่า work rate ประมาณนี้โอเคเลยนะครับ ค่าความเสียหายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม นะทุกคน ลองดักกันดูนะ ก็ ผมมองว่าเป็นตัวหนึ่งเลยก็พอๆกับเปียโลแหละราคาลงมาพอๆกันเลยนะทุกคนจาก สามพัน กว่าเนี่ยลงมาเหลือพันหนึ่งนะทุกคนก็ลองดูนะครับ อันดับที่หนึ่งนะผมไว้เป็นตัวของรามิเลสเลยนะครับทุกคนตัวนี้ทำไมผมถึงให้เป็นกิจนี้นะ ผมมองว่า อ่าขึ้นอยู่กับว่า เราจะ แลกหรือว่าเราจะซื้ออันนี้ขึ้นอยู่กับ อ่าคนดูเลยนะครับว่าจะยังไงนะครับแต่สำหรับผมผมก็แนะนำให้เป็นอันดับหนึ่งนะสำหรับผมเพราะว่า ผมคิดว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็มีความไวนะครับตัวเล็กไล่บอลได้ดีมากๆนะครับทุกคนสำหรับรามิเลสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่าตัวอ่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม มั้งถ้าผมจำไม่ผิดที่ผมเคยใช้ตัวแต่ก่อน ก็ยังเก่งนะครับเพราะว่าผมมองว่าผมชอบสไตล์บอลมันนะครับสำหรับรามิเลสเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งเลยที่ไล่บอลได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็เรื่องของส่วนสูงน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะตัวเล็กแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับดุดันแน่นอนนะครับสำหรับรามิเลส ฝีเท้าเนี่ยได้มาที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ การยิงเก้าสิบสองนะครับแล้วก็ การส่งบอลหนึ่งร้อยสองนะครับ การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วก็การตั้งรับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับและสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสิบห้านะครับส่วนเรื่องของครับค่าพลังงานเนี่ยได้มาที่ ห้าดาวเลยนะครับค่า skill เนี่ยสี่ดาวนะครับสำหรับค่าพลังงานด้านในนะครับผมมองว่าตั้งรับนะครับแล้วก็เรื่องของการสภาพร่างกายเนี่ยเยี่ยมเลยนะครับไล่บอลดีนะครับตัวนี้จิ้มบอลได้ดีด้วยนะครับสำหรับรามิเลส มีเน้น tackle ด้วยนะครับสำหรับพลังแฝงแล้วก็เรื่องของ work rate เนี่ยเป็นสูงสูงนะครับสำหรับรามิเลส ส่วนเรื่องของค่าความเสียหายเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะทุกคนลงมาจาก สามพัน ลงมาเหลือ หนึ่งพันหกร้อย นะทุกคนก็ ลองตัดสินใจดูนะครับผมมองว่า เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่ผมให้หนึ่งในดวงใจเลยสำหรับรามิเรสนะครับเป็นกองกลางตัวรับตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับทุกคน แนะนำนะครับหรือว่า top สิบ คนที่ ควรซื้อไว้ในทีมนะครับก็เลือกมาสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับ ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับก็ผมมองว่างบกับ งบที่เสียไปหรือว่าเงินที่เสียไปกับนักเตะที่ได้เนี่ยผมมองว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มกันนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันลงมาค่อนข้างเยอะนะครับส่วนเรื่องของ ความเก่งหรือเข้ามือไม่เข้ามือเนี่ยขึ้นอยู่กับบุคคลหนึ่งขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะเล่นเข้ามือไหมหรือเล่นไม่เข้ามืออย่างผมเนี่ยเล่นรามิเรสค่อนข้างที่จะเข้ามือเลยเพราะว่าผมชอบกองกลางตัวรับที่ มีความเร็วนะครับไม่เชื่องช้านะครับอย่างคนชอบแบบสไตล์แบบดักบอลก็ไปเล่นพวกโรดี้นะครับแต่ถ้าแบบว่าชอบเล่นแบบพวกวิ่งไวๆนะครับก็มาเล่นพวกรามิเรสก็ได้เปโลอย่างนี้ก็ได้นะครับไล่บอลได้ดีนะครับ ก็ถ้าหากชื่นชอบนะครับคลิปวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนี้และคลิปต่อๆไปให้กับผมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ